SunitJo Travel Channel นะครับ ที่นี่ตลาดนัดบางสะพานนะครับ ตลาดนัดวันเสาร์ข้างโรงพยาบาลบางสะพานน้อยนะครับ โอ้อันนี้เป็นของเล่นเด็กนะฮะ สำหรับเด็กเล็กนะครับ ที่ ซื้อบัตรแล้วก็ขึ้นไปเล่น มันจะแบบนิ่มๆนะฮะ ตัวนี้ก็จะปล่อยลมนะ มีพัดลมเป่าด้านหลังนะครับ แล้วก็มันจะพองขึ้นมานะครับ แล้วก็เด็กๆไปกระโดดโลดเต้นกันได้นะครับ แล้วที่มาสะดุดตาตรงข้างๆนี้มันจะมีต้น ไม้ชนิดหนึ่งนะฮะ มีดอก ทั้งต้นเลยนะครับ คล้ายๆดอกซากุระนะฮะ เมืองไทยนะครับ ไม่แน่ใจเขาเรียกต้นอะไรนะ ดอกสวยมากนะครับเนี่ย ดอกเพียบเลย ซูมดูหน่อยนะครับ มันจะออกทุกปีนะพร้อมๆกับดอกซากุระนะครับ เดือนมีนากุมภามีนาเนี่ยครับ ไปจนถึงเดือนเมษายนนะฮะออกพร้อมๆกันเลยครับกับดอกซากุระที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ บางคนเรียกว่าดอกซากุระเมืองไทยด้วยนะฮะนอกจากดอก พญาเสือโคร่งนะแล้วก็ยังมีดอกนี้นะฮะที่คล้ายดอกซากุระนะครับ ก็เห็นมันบานสวยดีก็เลยเก็บภาพมาฝากกันนะครับ อยู่ข้างๆตลาดนัดนะฮะ บางสะพานนะครับ นี่ครับ